เดี๋ยวจะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำ สำหรับ FC หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สอบถามเข้ามาว่า ผมจะใช้รถในแนวรับจ้างหรือว่าใช้งานหนัก ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าช่างแนะนำหน่อย ว่าจะเลือกรถรุ่นไหนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เดี๋ยวจะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำ สำหรับ FC หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สอบถามเข้ามาว่า ผมจะใช้รถ ในแนว รับจ้างหรือว่าใช้งานหนักนะครับ เป็นแนวรับจ้างวิ่งส่งของวิ่งส่งคนวิ่งแอปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่า ช่างแนะนำหน่อย ว่าจะเลือกรถรุ่นไหนนะครับ ถ้าสำหรับผมใช้ในแนวรับจ้างนะครับ ที่ใช้งานหนักนะครับ ในใจผมมีรุ่นเดียวเลยนะครับ ที่ต้องเป็นก็คือรุ่นนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ Toyota Altis นะครับ มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ มันเกิดมาเพื่อรับจ้างใช้งานหนักนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ แล้วก็ติดแก๊สทนๆนะครับ สำหรับตอนนี้ทนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ยังไม่ตอบโจทย์พอนะครับ ทนด้วยมันต้องประหยัดด้วยนะครับ แล้ว Toyota Altis เดิมๆนะครับ มันก็ประหยัดอยู่นะครับ แต่มันยังประหยัดไม่พอนะครับสำหรับยุคนี้นะครับ มันต้องเป็น Toyota Altis Hybrid แล้วก็ติดแก๊สนะครับผม คนถามเข้ามาอีกนะครับว่า เอ้าแล้วเห็น มันมีการร่างเอกสารมาว่าต่อไปเขาจะไม่ให้ติดแก๊สในรถไฮบริดนะครับ อันนั้นมันเป็นแค่ฉบับร่างนะครับ ฉบับจริงมาตอนไหนเราไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆใครเปิดก่อนก็ได้เปรียบแน่นอนครับ ไม่ได้ปูดแน่นอนครับ เปิดก่อนนี้ได้เปรียบเลยครับ เราทำวันนี้ อีก 10 ปีมันมาแล้วครับ เราใช้คุ้มแล้วนะครับ ฉบับจริงนะครับ ตอนนี้ก็คือวันนี้มันยังไม่ประหยัดพอครับ เราต้องติดเลยครับ มาดูคันนี้ครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ติดเสร็จก็หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็น ตัวนี้เป็น ACQ Next นะครับ หัวฉีดฮาน่านะครับ ติดตั้งในราง T adapter นะครับ เก็บสายไฟสวยๆนะครับหม้อต้มอยู่ข้างใน นะครับ คันนี้มีกล่องปรับองศาจุดระเบิดเรียวเทคด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้นะครับ ปรับองศาจุดระเบิดให้ตรงกับค่าต้านทานการน็อกของเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถังครับ ถังคันนี้เลือกเป็น ลูกค้าไม่เอาถังใหญ่นะครับ ลูกค้าเอาแค่ถัง 42 ลิตรนะครับ แค่นี้ก็จ้าบแล้วนะครับ เพราะว่ารถมันประหยัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ติดตั้งเข้าไปเพิ่มนะครับ เป็นกรองก่อนเข้าถังนะครับ กรองก่อนเข้าถังจำเป็นไหม หลายคนบอกจำเป็น หลายคนบอกไม่จำเป็นนะครับ แต่ลูกค้าถามผมก็ต้องมีขายนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าสำหรับผมตอนนี้ก็มองว่ามันจำเป็นนะครับ ปั๊มเราปั๊มบ้านเรามีแต่ปั๊มเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ เศษน่าจะเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จูนเสร็จก็มาทดสอบการวิ่งกันเลยนะครับ สำหรับผมหลังถนนล้วนๆครับ
ติดเท้าดีครับ
ติดเท้าดีไหมครับ
ดีครับ กดมากดมา
รุ่นนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รุ่นนี้ก็ผมทำไปเยอะนะครับ มีไฟล์อยู่แล้วก็โยนไฟล์ลงแล้วก็มาไล่ auto calibrate ใหม่ แล้วก็ จูนแก๊สเก็บรายละเอียดในทุกๆรอบในทุกๆย่านความเร็วนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นถ้าถามว่าเป็นรถที่ วิ่งรับจ้างสำหรับในเมืองนะพี่นะ
ครับ
มันคือที่สุดครับสำหรับความประหยัดนะครับ
น่าจะตอบโจทย์
ตอบโจทย์สุดคำว่ารถไฟฟ้าก็เท่าๆกันนะครับ กับรถไฟฟ้าเนี่ยดีไม่ดีประหยัดกว่าอีก
ใช่
ดีไม่ดีประหยัดกว่าอีก
ใช่ ไม่ต้อง
แล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเลย
เสียเวลาชาร์จไฟ
ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จไฟนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
feeling ในการขับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย ติดเท้า smooth ดีเลยพี่ไม่รู้ว่าเป็นแก๊สเลยฮะ
โอเค ผมรู้สึกว่ามันวิ่งดีกว่าน้ำมันนะครับคันนี้
เออผมว่า วิ่งดีกว่าน้ำมันนะเหยียบ
อย่าพุ่งเลยนะครับ
ใช่
แต่มาแหละครับ เพราะว่าหนึ่งเลยของเรามันคันนี้มันมีกล่องปรับองศาจุดระเบิดด้วยครับ
ใช่ ครับ
คันนี้ผม advance องศาจุดระเบิดเริ่มต้นที่ 6 องศานะครับ สูงสุดที่ 9 องศานะครับ คันนี้มีกล่องเรียวเทคด้วยนะครับ เวลาจะแซงอะไรก็มั่นใจนะครับ ที่สำคัญเลยวาล์วไม่ยันไวนะครับ
FC ครับผมติดตาม
ลูกค้าคันนี้ก็ติดตามมาจาก ช่อง YouTube ใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ YouTube ครับ
ครับ
ก็
เราเลี้ยวซ้ายนะพี่
ตัดสินใจไม่นาน
ตัดสินใจไม่นาน
มาเลย
มาเลย ก็ ลองดูครับ เพราะว่า รถไฮบริดนะครับ รถไฮบริดนี่ผมว่า ACQ Next นี่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องความทนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ เรื่องความทนของเครื่องยนต์เนี่ย ผมว่ามันที่หนึ่งนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นวาล์วปรับตั้งไฮดรอลิกด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องหัวฉีดของเราเป็นหัวฉีดฮาน่าจ่ายแบบ linear peak and hold แบบเสถียรเสถียรอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะจ่ายไม่เท่ากันแล้วทำให้วาล์วยันนะครับ ยิ่งเรามีกล่องปรับองศาจุดระเบิดเรียวเทคมาช่วยด้วยก็ ดีขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ใครกำลังหารถที่จะไปรับจ้างนะครับ ก็ เดิมทีของพี่ขับรับจ้างอยู่ มันก็ประหยัดอยู่นะพี่เนาะตัวนี้ก็ประหยัดอยู่แต่มันยังไม่พออ่ะพี่
ใช่ครับ ใช่
ในเรื่องของความประหยัด
ใช่
เราก็ประหยัดได้อีกอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับ เราก็ต้องจัดก่อน ส่วนในเรื่องของ ที่เขาจะให้ติดหรือไม่ให้ติดในรถไฮบริด ตอนนี้มันยังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการใช่ไหมครับ มันเป็นแค่ฉบับร่างนะครับที่เห็นแชร์กันนะ
ยัง ใช่ อ่าครับผม
ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วย
ยังผมว่าอีกนานนะครับ
แต่เปิดก่อนเราได้เปรียบอยู่แล้วครับ
ใช่
เราต้องทำก่อนนะครับ รีบทำก่อน
ใช่
สมมุติว่าอีก3 ปี สมมติว่าอีก3 ปีเขาไม่ให้ติด สมมุติว่ามันถึงขั้นใครติดแล้วบังคับให้รื้อออกเลย ก็คุ้มไปแล้ว
ใช่
3 ปีนะครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเติมน้ำมันวันหนึ่ง500-600พอถ้าเป็นแก๊สผมว่ามองเต็มที่ก็ 200 250ไม่เกินนี้
สัก 200ครับ 250 300อ่ะตีไป 50%แต่ผมเชื่อว่าเกิน
ใช่
50%
ถูกครับ
ถ้าเป็นไฮบริดนะครับ
ใช่
สำหรับใครที่ตัดเรื่องคิดมากออกไปนะครับ เชิญได้เลยครับ โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสรับจบครับ
อ่า
สำหรับรถไฮบริดนะครับ แล้วก็เรื่องความทนงาน service ช่วงลงช่วงล่างเดียวกันกับแท็กซี่หมดเลย มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ รถรุ่นนี้ครับ ถ้าใครยังหาข้อมูลอยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ช่องทาง Facebook หรือว่าเป็นเบอร์โทรทางร้านนะครับ โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสครับ 061-552-7069 หรือว่าจะเข้าไปดูคลิปพอเป็นแนวทางนะครับ ที่ผมรีวิวไว้ในช่อง YouTube นะครับ โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสเหมือนกันนะครับ เข้าไปดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.